สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะเรามาต่อกันเรื่องของการแปลงเชิงเส้นนะคะ หรือว่า Linear Transformation อันนี้จะเป็นเอกสารของเราในหัวข้อที่ 4.1 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ นิยามนะคะ บทนิยามที่ 19 ของเราบอกว่า การแปลงเชิงเส้นหรือว่า Linear Transformation ให้ V และ W เป็นปริภูมิเวกเตอร์หรือว่า vector space นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราพูดถึง vector space หนูจะต้องนึกถึงคุณสมบัติ 10 ข้อนะคะ เราเรียกการแปลงหรือว่า transformation T เป็นการแปลงนะคะจาก V ไป W ว่าเชิงเส้นหรือว่า linear ก็ต่อเมื่อ T ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไข 2 ข้อนี้ แปลว่าการที่สมมุติอาจารย์กำหนดให้การแปลงมาแบบหนึ่งแล้วอาจารย์ถามหนูว่า การแปลงต่อไปเนี้ยเป็นเชิงเส้นหรือไม่ หนูต้องโชว์ให้ได้ ถ้าหนูจะตอบว่ามันเป็นเชิงเส้น หนูต้องโชว์ให้ได้ว่า 2 ข้อนี้เป็นจริง ข้อแรก ถ้าหนูมีสมาชิก u กับ v นะฮะใดๆ โดยที่ u กับ v เนี่ยต้องอยู่ในเซตโดเมนนี้ก่อน พอแปลงเสร็จมันจะต้องเท่ากับ t ของ u บวก t ของ v ข้อที่ 2 ถ้าหนูมี transform ของค่าคงที่ c ค่ะ คูณกับเวกเตอร์ v ใด ๆ มันจะต้องเท่ากับดึงค่าคงที่ออกมาได้ แล้วก็คูณกับ t transform ของ v ค่ะ คุณสมบัติ 2 ข้อนี้นะคะ จะต้องเป็นจริง โชว์ 2 ข้อนะคะ ถึงจะบอกได้ว่าตัวการแปลง t ของเราเนี่ยมันเป็น linear เลยจะเรียกว่า t เป็น linear transformation ซึ่งในบทนี้นะคะ อาจารย์ดอกจันไว้ว่าเราจะพิจารณาเฉพาะกรณีที่โดเมนของเราเนี่ยอยู่ใน Rn แล้วแปลงไปเนี่ยก็จะอยู่เป็น Rm เท่านั้น ดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 25 เดี๋ยวนะคะ ตัวอย่างที่ 25 บอกว่า ให้ x เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะ เป็น x 1 x 2มีสมาชิก 2 ตัว อยู่ใน R 2การแปลงค่ะ t 1 t 2ให้การแปลงมา 2 ตัวนะ จะเป็นการแปลงจาก R 2ไป R 2ในข้อใดเป็นการแปลงเชิงเส้น ให้ 2t มานะคะ t 1กับ t 2ตอนนี้คำถามคือ t 1กับ t 2เนี่ย ข้อใดบ้างที่มันเป็นการแปลงเชิงเส้น ขั้นตอนนะคะ ด้วยความที่เราจะโชว์คุณสมบัติ 2 อันนี้ถูกไหมเราต้องการโชว์คุณสมบัติ t ของ u บวก v เท่ากับ t u บวก tv แล้วก็ t ของ cv เท่ากับ c ของ tv จะโชว์ข้อแรกในที่นี้ตรงวิธีทำอาจารย์เขียนว่า จะทำเฉพาะข้อที่ 1 แปลว่าอาจารย์จะโชว์ t ของ u บวก v เท่ากับ tu บวก tv มาดูนะคะว่าเรามี 2 transform transform แรกบอกว่า t1 ของ x ใดๆเนี่ย ถ้าหนูใส่ x 1 x 2เข้าไปในนี้นะใดๆ มันจะแปลงออกมาเป็น x 2 x 1มันสลับกัน ส่วน t 2 x เนี่ย แปลงออกมาแล้วจะเป็น ถ้าหนูใส่ x 1 x 2ใดๆเข้าไป มันจะแปลงออกมาเป็น x 1บวก x 2แล้วก็ 1 เราลองมาโชว์ดูนะคะ อาจารย์จะทำ t 1ก่อน การที่จะโชว์ข้อแรกตรงนี้อาจารย์ก็ต้องเลือก u กับ v ใดๆ ที่อยู่ในโดเมนคือ r2 มา อาจารย์ก็ให้ u เท่ากับ u 1 u 2 v เท่ากับ v 1 v 2อยู่ใน r2 ต้องการแสดงข้อ 1 ก่อน transform ตัวแรก t 1 u บวก v ต้องเท่ากับ t 1 u บวก t 1 v ด้านซ้ายค่ะ left hand side t 1 u บวก v u บวก v คืออะไร u บวก v ก็จะเป็น u 1บวก v 1 u 2บวก v 2อาจารย์ก็แทนเข้าไป การแปลงออกมาด้วย t 1คืออะไร การแปลงออกมาด้วย t 1เนี่ย จะเห็นว่าตัว x 1 x 2เนี่ย ที่ได้ออกมาคือมันสลับกันใช่ไหม ตอนนี้เรามีตัวบนคือ u 1บวก v 1ตัวล่างคือ u 2บวก v 2แปลงปุ๊บ มันต้องสลับกันค่ะ ตัวล่างไปอยู่ข้างบน ตัวบนมาอยู่ข้างล่าง เราก็จะได้เป็น u 2บวก v 2แล้วก็ u 1บวก v 1แล้วทางขวาล่ะ ทางขวาคืออะไร ทางขวาอาจารย์จะโชว์ว่า t 1 u บวก t 1 v เนี่ย มันได้เท่าไหร่ ก็เป็น t 1ของ u 1 u 2บวก t 1ของ v 1 v 2แปลงออกมาค่ะ ฟึบ ตัวนี้ต้องสลับกันใช่ไหม มันก็กลายเป็น u 2 v 2อันนี้ก็กลายเป็น v 2 v 1เอามารวมกันก็เป็น u 2บวก v 2แล้วก็ u 1บวก v 1ซึ่งจะเห็นว่าซ้ายกับขวามันเท่ากัน ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราจะสรุปได้นะคะว่าคุณสมบัติข้อนี้เป็นจริง ซึ่งถ้าหนูไปโชว์ t 1อ่ะฮะ cv มันก็จะเท่ากับ t c ของ tv เช่นกัน ซึ่งเราก็จะเห็นว่า t 1เนี่ยเป็นการแปลงเชิงเส้น ทีนี้มาดู t 2บ้างค่ะ เราไม่มีที่อาจารย์เลยเขียนไว้หน้านี้ให้ ต่อตัวอย่างที่ 25 นะคะ หน้า 26 ตอนนี้อาจารย์จะโชว์ว่า t 2เนี่ยของ u บวก v เท่ากับ t 2 u บวก t 2 v ขอ recall มานะคะ t 2หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ การแปลง t 2ถ้าเราใส่ x 1 x 2เข้าไปใดๆ แปลงออกมาปุ๊บ มันจะเป็น x 1บวก x 2แล้วก็ 1 เพราะฉะนั้น left hand side ของเราเนี่ย t 2ของ u บวก v u บวก v คืออะไร u 1 u 2บวก v 1 v 2บวกกันก็จะเป็น u 1บวก v 1 u 2บวก v 2แปลงปุ๊บ เห็นไหมแปลงทำไงเราเอา 2 ตัวนี้มาบวกกันจะได้เป็นตัวบน ตัวล่างคือ 1 เสมอ แล้วก็มาบวกกันก็จะเป็น u 1บวก v 1บวก u 2บวก v 2ตัวล่างเป็น 1 นี่คือด้านซ้ายนะคะ left hand side ทีนี้มาดูด้านขวา t 2 u บวก t 2 v มาดูกัน เราจะได้ว่า t 2 u ก็คือ t 2ของ u 1 u 2บวก t 2 v t 2 v คือ t 2ของ v 1 v 2เวลาที่เราแปลงอย่าลืมค่ะ การแปลงอยู่ตรงนี้ มี x 1 x 2แปลงปุ๊บจะได้ x 1บวก x 2แล้วก็ 1 เพราะฉะนั้นแปลงตัวแรกก่อน u 1 u 2แปลงเสร็จก็ได้ u 1บวก u 2 1 ตัวนี้ก็เป็น v 1บวก v 2 1 พอมารวมกันค่ะ อ้าว กลายเป็นตัวล่างเนี่ยชัดเจนแล้ว1บวก1เป็น 2 ซึ่งเมื่อกี้ left hand side เราได้อะไร left hand side เราได้ตัวนี้ ตัวบนเนี่ยเหมือนกันแต่ตัวล่างเป็น 1 แต่ right hand side ตัวล่างดันเป็น 2 เห็นไหมคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า left hand side กับ right hand side เนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันไม่จริงไปละ ในข้อแรกเราก็ไม่ต้องเช็คข้อที่ 2 ต่อ เราก็ตอบได้เลยว่า t 2เนี่ยจาก r 2ไป r 2ในข้อนี้ไม่เป็นการแปลงเชิงเส้น จึงมีเฉพาะ t 1 r 2 r 2เท่านั้นที่เป็นการแปลงเชิงเส้น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อในบทนิยามต่อไปนะคะ ขออาจารย์ทวนหนูนิดนึง การเห็น notation แบบนี้ค่ะ e 1 e 2ไปถึง en นี่คือเวกเตอร์ที่เป็นฐานหลักมาตรฐานหรือว่า standard basis นะคะ เช่นใน r 2 e 1ก็คือ 1 0 e 2ก็คือ 0 1 ส่วนใน r 3นะคะ e 1ก็จะเป็น 1 0 0 e 2ก็จะเป็น 0 1 0 e 3ก็จะเป็น 0 0 1 แบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูใช้ตัวนี้ในทฤษฎีบทที่ 14 หน้า 26 ต่อไปนะคะ ตอนนี้กลับไปที่เอกสารของเราหน้า 26 ค่ะ ตอนนี้เราทำข้อ 25 เสร็จไปแล้วนะคะ มาดูค่ะบทนิยามที่ 20 การแปลง matrix หรือว่า matrix transform ให้ A เป็น matrix ขนาด m by n เราเรียกการแปลง TA จาก Rn ไป Rm เนี่ย โดยนิยามว่า TA ของ x เท่ากับ AX ว่าการแปลง matrix หรือว่า matrix transform อันนี้เป็นนิยามอย่างเดียวนะคะ คือการแปลง matrix เนี่ย A เป็น matrix M คูณ N นะคะ มันจะคือการแปลงที่โดเมนเนี่ยเป็น Rn แปลงเสร็จจะได้เป็น Rm และ matrix transform นี้เขียนได้ในรูป TAX เท่ากับ AX นะคะมาดูทฤษฎีบทที่ 13 ค่ะ บอกว่าทุกๆการแปลง matrix บน Rn เป็นการแปลงเชิงเส้น นั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่เราแปลงบน Rn เนี่ย มันจะเป็นการแปลงเชิงเส้น แต่ว่าต้อง make sure ว่ามันเป็นการแปลง matrix ก่อนนะ หรือว่า matrix transformation ทีนี้เราก็คงจะมีคำถามว่า ดูหมายเหตุนิดนึงนะคะ หมายเหตุบอกว่า จากทฤษฎีบทที่ 13 เนี่ย เมื่อกำหนด matrix A ขนาด m คูณ n ก่อน แล้วนิยามการแปลง TA เนี่ย ว่า TAX เท่ากับ AX การแปลงเนี้ยถึงจะเป็นการแปลงเชิงเส้น คำถามต่อมาก็คือ เมื่อกำหนดแบบนี้เราจะสามารถหา matrix A ได้ไหมอ่ะที่ทำให้ TX เท่ากับ AX เนี่ย ตอนนี้แทนที่จะเขียนเป็น TAX นะคะ เราจะใช้ TX เท่ากับ AX แบบนี้เลยนะ คำถามคือหา A ได้ไหมอ่ะ หา A matrix ตรงเนี้ยที่จะทำให้ transformation ของเราตัวเนี้ยมันเป็นเชิงเส้น คำตอบก็คือได้ และมีอยู่ในทฤษฎีบทถัดไปมาดูค่ะ มาดูฟากขวากัน ทีนี้จะสอนทฤษฎีบทที่ 14 จะสอนให้เราหา A ละ โดยที่ A เนี้ยจะทำให้เราสามารถสร้างการแปลงเชิงเส้นขึ้นมาได้ A นี่นะคะเขาบอกว่าถ้าให้ transform ของเราเนี่ย map นะคะ จาก Rn ไป Rm เป็นการแปลงเชิงเส้น matrix ขนาด m คูณ n ซึ่งนิยาม เราจะสร้าง matrix A จากตรงนี้ค่ะ หนูเอา transform ที่เขาให้มาเนี่ย ใส่ e 1ลงไป แล้วก็ใส่ค่าลงไปในคอลัมน์แรก คอลัมน์ที่ 2 จะเป็น te 2คอลัมน์ที่ 3 เป็น te 3ตอนนี้มันเป็น Rn ใช่ไหมมันก็จะมี e ทั้งหมด n ตัว มันก็จะมาถึง t ของ en โดยที่ e 1 e 2ถึง en เป็น standard basis ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะสำหรับ Rn matrix แล้วก็ tx เท่ากับ ax นี่เองสำหรับทุกๆเวกเตอร์ x นั่นคือการแปลง t ค่ะ แทนด้วย matrix ตัวแทน A ตัวนี้นะคะจะเรียกว่า matrix ตัวแทน เทียบกับ standard basis ยิ่งกว่านั้น matrix ตัวแทน A มีเพียง matrix เดียวแสดงว่ามัน unique นะคะจำไว้นะคะอาจารย์ใส่กรอบตรงนี้ การที่หนูจะสร้างตัวการแปลงเชิงเส้นขึ้นมาได้เนี่ย แล้วหนูต้องการจะรู้ว่า A เนี่ยคือการแปลงตัวนี้จะได้ในรูปของ tx เท่ากับ ax เรารู้เลยว่าการแปลงตัวนี้ถ้าเราสร้างขึ้นมา มันจะต้องมีความเป็นเชิงเส้นแน่นอน ซึ่งแปลว่ามันจะต้อง satisfy 2 เงื่อนไขตัวนี้ คือ t ของ u บวก v เท่ากับ tu บวก tv และ t ของ cv จะเท่ากับ c ของ tv c คูณ tv แน่นอน แต่ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะหา a ไง a หาจากตรงนี้ค่ะ a เกิดจากคอลัมน์แรกเนี่ย มันคือ transformation ของ e 1คอลัมน์ที่ 2 คือ transformation ของ e 2ถ้าอยู่ใน Rn เรา map จาก Rn ใช่ไหมมันก็จะมีทั้งหมด n ตัวก็ต้องทำไปถึง t ของ en มาดูเนื้อหาข้างล่างนี้นะคะ บอกว่า นอกจากนี้เวลากล่าวถึงเมทริกซ์ตัวแทน A เทียบกับ Standard Basis หรือว่าฐานหลักมาตรฐานนะคะของการแปลงเชิงเส้น T เราจะละคำว่าเทียบกับฐานหลักมาตรฐาน เราจะเรียกเพียงเมทริกซ์ตัวแทน A ของ T โอเคนะคะมาดู example ค่ะ ดู example ที่ 26 กัน example ที่ 26 นี้พูดถึงการแปลงเฉือน หรือว่า shear transformation ขนานกับแกน x ใน R2 แปลงจุด x 1 x 2 ใด ๆ ให้ไปสู่จุด x 1บวก k x 2แล้วก็ x 2ถ้าเราใช้ฐานหลักมาตรฐานเราจะได้ TE 1กับ TE 2แบบนี้ ก่อนจะมาได้ตัวนี้นี่คือลักษณะการแปลงเฉือนค่ะ ขนานกับแกน x 1อันนี้ x 1 x 2เนี่ย แปลงเราจะบิดจะยังไงก็ช่าง แต่มันจะต้องขนานกับ x 1เห็นปะอันนี้ก็คือเหมือนกับการบิดบิดเบือนเบือนไปนิดนึง ทีนี้เวลาเราเห็นตัวที่อยู่ในกรอบตรงนี้ค่ะ เราจะต้องเขียนการแปลงออกมาได้ให้ได้ การแปลงในข้อนี้นะคะ เขียนในรูปสัญลักษณ์คือ t ของ x 1 x 2เพราะว่าเราแปลงจุด x 1 x 2ใด ๆ ไปเป็นจุดนี้ก็คือ t ของ x 1 x 2เท่ากับ t โทษทีเท่ากับ x 1บวก k x 2แล้วก็ x 2นี่คือเราเขียนในรูปของ matrix ทีนี้เขาบอกว่า เราจะใช้ e 1 e 2เนี่ยในการสร้าง a ใช่ไหมก่อนจะรู้ a เรารู้อยู่แล้วว่าการสร้าง a เราต้องหา te 1กับ te 2ออกมาก่อน เพราะในข้อนี้แค่ r 2เพราะมันเป็นการแปลงเฉือนใน r 2เราก็ทำการคำนวณค่ะ แล้วก็ทำคำนวณ te 1 t 1คือ t ของ 1 0 หนูก็แทน 4 x 1เป็น 1 x 2เป็น 0 x 1เป็น 1 x 2เป็น 0เห็นปะก็ได้ 1 0 แทน te 2ก็ได้ k 1ตอนนี้ตัวเองได้แล้วนะคำถามต่อมาบอกว่าจงหาเมทริกซ์ตัวแทนของ T หาเมทริกซ์ตัวแทนของ T ถ้า x เท่ากับ1ลบ2จงหา tx พอมาดูวิธีทำตรงนี้ จากข้างต้นเราหาไว้เรียบร้อยแล้วว่า te 1ก็คือ 1 0 ก็คือ e 1 te 2คือ k 1เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะจากทฤษฎีบทที่ 14 หนูสามารถสร้าง a ได้แล้วนะคะ a ของหนูคอลัมน์แรกคือ te 1ซึ่งก็คือ 1 0 te 2ก็คือ k 1ได้ a แล้วนะคะ นั่นแปลว่าเราสามารถสร้าง transform ได้แล้วว่า tx ใดๆต้องเท่ากับ ax ซึ่ง a ก็คือตัวนี้ คราวนี้ค่ะโจทย์ถามถ้า x เป็น1ลบ2เนี่ยเราก็แทน x ลงไปแล้วก็คำนวณออกมา อันนี้ก็คูณเมทริกซ์ปกตินะคะอาจารย์เลยโน้ตตรงนี้ไว้ให้หนูๆว่า พอรู้ a แล้วก็เอามาเขียนเป็น tx เท่ากับ ax ซึ่งตัวนี้จะเป็นการแปลงที่เป็นเชิงเส้นแน่นอน จากนั้นเราจึงแทนค่า x ค่ะ จากที่เขาถามในนี้ก็คือ x ต้องเป็น1ลบ2เนี่ยลงไปแล้วหนูถึงจะคำนวณมันออกมา ก็ทำประมาณนี้นะคะ